เราจะมาขจัดคราบเลือดกันนะคะคราบเลือดบนผ้าปูที่นอนนะคะ นะคะแล้วก็ตรงนี้ เราจะมาใช้นะคะน้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ทำให้ผ้าเปียกน้ำก่อนก็ได้นะคะ นะให้ดูจุดมันก่อน นี่น้ำเปล่านะคะ แล้วเราก็จะหยดน้ำสีแดงลงไป ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำสีขาวนี่นะคะขวดสีน้ำเงินอันนี้นะคะ หยดตามลงไป ถ้าเป็นคราบเลือดนะคะก็จะหลุดออกไปเลยกัดฟูๆอย่างนี้นะคะขวดนี้ใช้กัดมือนะคะใช้ต้องระวังนะคะ เห็นไหมคะจะกัดแบบนี้เลยนะคะ ขจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซักนะคะนี่ขจัดคราบเลือดคราบประจำเดือนบนผ้าปูที่นอน หลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เห็นไหมคะ คราบเลือดคราบประจำเดือนหลุดออกไปแล้วนะคะ นะคะ พอหลุดออกไปหมดแล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลยนะคะ นี่น้ำเปล่านะคะฉีดให้ดู ว่าคราบเลือดคราบประจำเดือนหลุดออกไปแล้ว แล้วก็ไปซักนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ